ทุกคนสวัสดีจ้า วันนี้เรามาเที่ยวงานวัดสุทัศน์นะคะ ทางวัดเขาจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 8 เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพครบ 100 ปีค่ะ งานนิทรรศการมีตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 27 กันยายนค่ะทุกคน ตรงนี้เป็นด้านข้างวัดนะคะ เป็นฝั่งถนนอุณากันค่ะ พาทุกคนเดินดูไฟสวยๆ ก่อนที่จะเข้าไปชมนิทรรศการข้างในวัดกันค่ะ เขาประดับไฟไปทั้งถนนอุณากันเลย บรรยากาศจริงสวยมากค่ะทุกคน แค่เดินอยู่ตรงนี้ก็อลังการแล้วนะ ไม่ได้เห็นแบบนี้นานมากอ่ะ ยิ่งช่วงกลางคืนคนยิ่งเข้ามาเที่ยวกันเยอะ เหลือรถวิ่งได้แค่เลนเดียวเอง แต่ก็ไหลไปได้อยู่นะ ข้างในงานก็จะมีทั้งของกินของใช้นะคะ บริเวณนี้จะเป็นร้านขายเสื้อผ้าแบบสไตล์ทางเหนือนะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ จะเป็นของกลุ่มทอผ้าและตัดเย็บนะตรงนี้ ร้านนี้ขายพวกเครื่องรางของขลังจากช้างนะทุกคน อย่างขนหางช้างอ่ะเอามาถักเป็นแหวนก็มีนะคะ แล้วก็งาช้างเอามาทำเป็นสร้อยคอ สร้อยข้อมือ เอามาทำเป็นแหวนก็มีค่ะ ร้านขายเสื้อผ้าส่วนมากก็จะเป็นงานผ้า เป็นงานทอผ้าลายสวยๆนะ จากทางภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือนะคะ เป็นงานผ้าปักด้นมือก็มีอย่างร้านเนี้ยค่ะ ปักลายสวยๆแล้วก็ละเอียดด้วยค่ะทุกคน มาดูโซนอาหารกันค่ะทุกคน ร้านอาหารเขาเยอะมากอ่ะ แล้วลูกค้าเต็มทุกร้านเลยนะ มีทอดมันหน่อกะลาจังหวัดนนท์ด้วย นี่มาจากเกาะเกร็ดหรือเปล่าเนี่ย ที่เกาะเกร็ดเขาก็ดังเรื่องทอดมันหน่อกะลาแล้วก็ดอกไม้ทอดด้วยนะ ร้านไส้กรอกอีสานค่ะทุกคนขายดีจังหมดแล้วอ่ะ เพิ่งจะ1 ทุ่มเองนะ ร้านทอดมันปลากรายมีปอเปี๊ยะทอดด้วยนะทุกคน น่ากินอ่ะ ร้านหอยทอดขายดีจังทุกคน ดูลูกค้านะยืนต่อแถวกันเต็มเลยจ้า ตรงนี้เป็นพระวิหารหลวงนะคะทุกคน เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศด้านหน้าพระวิหารกันก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนขึ้นไปไหว้พระข้างบนกันค่ะ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมุมให้ถ่ายรูปสวยๆกันด้วยค่ะ พระพุทธรูปด้านในนะคะ คือพระพุทธศรีสักยมุนีค่ะ ทุกคนองค์พระท่านสวยแล้วองค์ใหญ่มากเลยนะ ถ้าดูในคลิปจะเห็นว่าองค์ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ บรรยากาศด้านหน้าพระวิหารหลวงค่ะทุกคน ตรงนี้เป็นการจัดแสดงภาพพร้อมกับประวัติของรัชกาลที่ 8 ค่ะ ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์จนเสด็จขึ้นทรงราชย์นะคะ แล้วก็พระราชกรณียกิจของพระองค์ค่ะ แล้วก็ไปจนถึงภาพพระราชพิธีส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยค่ะ แล้วในงานเขาก็ยังมีสาธิตงานฝีมือให้ดูด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นการสาธิตจากช่างปิดทองประดับกระจกลงบนงานไม้นะคะ จากสำนักงานช่าง10หมู่ของกรมศิลปากรค่ะ โต๊ะนี้ก็จากกรมศิลปากรเหมือนกัน เป็นการสาธิตการปักลวดลายด้วยดิ้นเงินดิ้นทองลงบนผ้าค่ะ ตรงนี้ขายสินค้าจากงานถักไหมพรมนะคะทุกคน พระพิฆเนศพวงมาลัยนะคะ มีกระเป๋าก็ทำจากไหมพรมทั้งหมดนะคะ พวงกุญแจตุ๊กตาก็มีด้วยนะ โต๊ะนี้สาธิตการทำพัดบุหงามาจากสภาวัฒนธรรมค่ะ พระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 8 ค่ะทุกคน เขาจะมีพานไว้ให้นะคะสำหรับวางดอกไม้ที่ทุกคนนำมาถวายค่ะ ที่เวทีกิจกรรมเขาก็จะมีการแสดงเปลี่ยนไปทุกวันนะคะ วันที่เรามาน่ะเขามีการแสดงงิ้ว แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายมาให้ทุกคนดูนะ เพราะว่าที่หน้าเวทีอ่ะคนเยอะมากเลย เราเข้าไปไม่ถึงไง ก็เลยไม่ได้ถ่ายมาให้ดูกันนะคะ ตรงนี้เป็นโบสถ์ค่ะทุกคน ด้านในโบสถ์ก็จะมีพระพุทธตรีโลกเชษฐ์นะคะ แล้วก็เดินไปทางด้านหลังโบสถ์นะ ก็จะมีพระกริ่งใหญ่ แล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณอยู่ที่ด้านหลังโบสถ์ค่ะ ตรงช่วงหน้าโบสถ์ก็ยังมีร้านค้าอีกนิดหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปชมการจัดแสดงสวนไฟที่แบบว่าแสงสีอลังการมากค่ะทุกคน ร้านนี้ขายเป็นของแฮนด์เมด มีสร้อยคอ สร้อยข้อมือเป็นหินสีนะคะ กระเป๋าสะพายใบน่ารักน่ารักก็มีค่ะ ร้านนี้ขายของประดับของตกแต่งที่ทำมาจากทองเหลืองสวยๆทุกชิ้นเลยค่ะ มาแล้วจ้าสวนไฟ สวยงามตระการตามากค่ะทุกคน สมแล้วที่เป็นสวนไฟที่เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนานะคะ ทำเป็นรูปพญานาคว่ายน้ำนะคะ มีคลื่นน้ำแล้วก็มีดอกบัวด้วยค่ะ คนต่างชาติก็เข้ามาเที่ยวงานด้วยค่ะทุกคน แต่เห็นมีอยู่ไม่กี่คนนะ เวลาถ่ายรูปนี่คือคนจะดูมืดไปเลยอะ ด้วยแสงสีของเขานี่คือเด่นมากค่ะทุกคน เดี๋ยวตอนท้ายคลิปเรามีรูปสวยๆมาฝากทุกคนด้วยค่ะ เราขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันค่ะ